น้ำลาย
เออ
อย่าให้น้ำลายกระเด็นนะเว้ย
เป่าดีๆเออ
เอางี้
อ่ะพี่เอ็มมาพอดีโอ้โหเอ้ย
อ่าเอ็มมารูปนึงอ่ะ
เอาเอ็มเร็ว
ต้องล็อก
ไอเอ็มมาอ่านั่งนี่เย็น
เร็วเร็วเร็วเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไปประธานห้องประธานห้อง
แม่งเดี๋ยวโกรธกูอีก
ทำไมอ่ะนั่งนี่แหละ
เอา
อ่าโอเค
เหมือนกันแหละ
ผ่านกูไปอืม
ไหนก็ได้
เอามีอะไรก็เคลียร์กันซะ
เออ
เคลียร์เลยมีอะไรกับพี่เอ็มเปล่า
ขอให้มึง
ยกมือไหว้แล้วนี่เอา
มีความสุขอายุมั่นขวัญยืนอย่าเหี้ยกับพี่ๆเขามากอืม
เออ
ต้องร้องไห้เว้ย
ไอ้เทียนไอ้เทียนมันแปลกๆเว้ย
เห็นใจคนอื่นมากกว่าเรา
เออเทียนมันมีกระพริบกระพริบอะไรด้วย
เทียนมันแปลกๆเว้ย
อ่า
เห็นใจคนอื่นมากกว่าตัวเรานั่นหมายความว่าเห็นแก่ส่วนรวมมากกว่าเห็นแก่ส่วนตัว
เออ อ่า
อืมชีวิตคนเราจะเจริญ
อ่า
นะ
ไม่ต้องร้องไห้เว้ยลูกผู้ชาย
จบ อ่า
อุปถัมภ์ค้ำจุนสังคมไม่ต้องตัวและครอบครัว
นี่มันเศร้า
โอ้ยอย่าร้องอย่าร้อง
ที่อื่นมาก่อน
พี่เอ็มร้องได้
เออซับน้ำตาซับน้ำตา
ชีวิตครอบครัวเลวในศัพท์ขุนนางจีนบอกว่าถ้าบอกให้ดูขุนนาง
ไอ้ที่ ผู้ชนะสิบทิศไม่ใช่
ขุนนางจีนเนี่ยเขาบอกถ้าครอบครัวไม่ดีนะ
เฮ้ยไม่ใช่ยาอะไรเปล่า
เข้าบ้านแล้วแตกแยกเนี่ยแสดงว่ากิจการการงานมึงดีแต่ถ้าครอบครัวไหนอยู่สบายร่ำรวยนะไอ้เหี้ยนี่กังฉิน
อ่า
โอเคเข้าใจตรงกัน
จบ
Happy birthday
โอเค Birthday to you เบาเบา
ไอ้เป่าให้ดับเป่าให้ดับเป่าให้
ไอ้เหี้ยนี่จุดเทียน
ผมเป่าให้ตายเลยมึง
ดับ
เฮียเอาแล้วไอ้เฮีย
เป่าให้ดับดิ
เป่าให้ดับเป่าให้ดับ
มา ตาย
เป่าจนตายบิ๊กไง
เออ
ยังยัง
มือมือมือตบลงไปข้างล่าง เพราะควันขโมงไอ้เหี้ย ไอ้มึงต้องไปใส่น้ำไอ้เหี้ยเออมือดับได้
ไป
มันมีอะไรด้วยว่ามันมันมันเหมือนเป็นประกายไอ้นั่นอะ
โอ้ไม่ต้องแดกแล้วมันดูดู
คล้ายๆ
เออได้ได้
เขาเรียกอะไรนะไฟเย็นอะ
เออน้ำตาคลอแล้วอ่ะซึ้ง
เออ
ย่นข้าวขาหมู
อ่ะ พี่บิ๊กร้องไห้ไหมอ่ะ
อะไร เปิดแอร์ก่อน
มาก่อน
เอาทิชชู่ให้เช็ดน้ำตา